ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนจะ มาพูดถึงนะครับมือถือช้ามือถืออืดนะครับเพราะว่าแอปพลิเคชันนะครับดูดแรมมากเกินไปนะครับ แอปพลิเคชันนะครับทุกตัวนะครับเมื่อมีการใช้งานนะครับจะมีการทำงาน บนพื้นหลังของเราเกือบทุกตัวนะครับใช้งานเมื่อไหร่ดาวน์โหลดเมื่อไหร่ กินแรมเมื่อนั้นนะครับอยู่ที่ว่าแอปไหนจะกินแรมสักเท่าไหร่แอปกินแรมน้อยก็ไม่มีผลกระทบกับเครื่องมากมายนะครับแต่ถ้าบางแอปดูดแรมเยอะนะครับดูดแรมเยอะกินไปคนเดียวเลยไม่แบ่งเพื่อนเลยนะครับจะทำให้มือถือของเราช้าลงนั่นเองนะครับยิ่งมีแอปพวกนี้เยอะๆดูดแรมเยอะๆนะฮะมือถือของเราก็จะช้าลงไปนะครับแต่สำหรับมือถือทุกวันนี้นะครับนายช่างจนเชื่อได้ว่านะครับการใช้งาน จะไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องมือถือช้าสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามือถือทุกวันนี้นะครับแรมเยอะนะครับแปดกิกสิบหกกิกสามสิบสองกิกนะครับเมื่อก่อนนะครับ แรมน้อยนะครับ เอ่อสองกิกสี่กิกก็ยังมีนะครับสมัยก่อนนะครับ แต่ส่วนมากก็จะแปดกิกกันซะเยอะนะครับแต่ถ้าทุกวันนี้เขาไม่ใช้แปดกิกกันแล้วนะครับเขาใช้สิบหกกิกขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ในแรมน้อยแรมเยอะยังไงก็ตามนะครับถ้าแรมน้อยนะครับดาวน์โหลดมาแอปสองแอปก็เริ่มช้านะครับถ้าแรมเยอะดาวน์โหลดมาห้าแอปสิบแอปมันก็เริ่มช้าเช่นเดียวกันนะครับถ้าแรมเยอะก็อาจจะ ได้เปรียบหน่อยนะครับสำหรับคนที่ใช้มือถือไม่ค่อยเยอะนะครับดาวน์โหลดแอปไม่ค่อยเยอะนั่นเองนะครับแต่ถ้าแรมเยอะใช้หนักๆก็ drop ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้นายช่างจนจะพามาค้นหานะครับแอปไหนที่กินแรมเยอะนะครับเราจะจัดการได้อย่างไรนะครับเพื่อช่วยให้มือถือของเรานะครับกลับมาเร็วแล้วแรง เร็วและแรงเหมือนเดิมนะครับทำอย่างไรนะครับเพื่อนๆหยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมานะครับหยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมาเลยนะครับวิธีนี้จะไม่มีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสริมนั่นเองนะครับเราจะทำการทำแบบไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสริมนะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆกดเข้าไปนะหยิบมือถือขึ้นมากดเข้าไปนะครับที่ การตั้งค่าเลยนะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ พอกดเข้ามาที่การตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะพาไปเปิดนะครับโหมดผู้พัฒนาซอฟต์แวร์นะครับโหมดนี้นะครับจะอยู่ข้างหลัง มือถือของเราจะไม่เปิดเผยออกมานะครับมันเป็นโหมดสูงสุดของการตั้งค่ามือถือนะครับอ่ะ เราจะดูอย่างไรว่าเรามีโหมดผู้พัฒนาซอฟต์แวร์หรือยังนะครับไปที่ระบบนะครับกดเข้าไปที่ระบบนะครับ พอกดเข้ามาที่ระบบนะครับเพื่อนๆจะเจอตัวเลือกผู้พัฒนานะครับสำหรับใครที่มีแล้วสำหรับใครที่เคยเปิดแล้วนะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่เคยเปิดนะครับนายยนต์ให้ไปที่ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์เลยนะครับ อ่า เกี่ยวกับโทรศัพท์ตรงนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วมากดย้ำๆที่หมายเลขบิล อ่ากดย้ำไปเลยครับ ไม่ต้องจำเป็นว่ากี่ครั้งนะครับ ย้ำเป็นสิบเป็นร้อยก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ อ่า มันก็จะเปิดโหมดผู้พัฒนานะครับ คุณเป็น นักพัฒนาแล้วขึ้นมานะครับ แล้วเราแบ็กกลับมานะครับ ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาก็จะปรากฏขึ้นมานั่นเองนะครับ อ่า พอมันปรากฏขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เพื่อนๆเข้าไปที่ตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกเสร็จปุ๊บมาหน้านี้นะครับ พอมาหน้านี้เสร็จปุ๊บเพื่อนๆมาดูหัวข้อนี้นะครับ หน่วยความจำอ่า เห็นไหมครับ หน่วยความจำนะครับ อ่า แล้วเรากดเข้าไปนะครับปุ๊บมันก็จะเปิดเผยขึ้นมานะครับ อ่า แบบนี้นะครับ เปิดเผยประสิทธิภาพนะครับ ปกตินะครับ ทั้งหมดสี่กิก อ่า ใช้ไปนะครับสี่กิกนะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับ มาตรงนี้หน่วยความจำที่แอปใช้ อ่า เห็นไหมครับ หน่วยความจำที่แอปใช้นะครับ เราจะมาดูตรงนี้นะครับ กดเข้าไป เสร็จปุ๊บ มันจะมีข้างบนนะครับ เพื่อนๆจะดูกี่ชั่วโมงนะครับ สามชั่วโมง หกชั่วโมง สิบสองชั่วโมง หนึ่งวันนะครับ อยู่ที่เราจะดูได้นะครับว่า สามชั่วโมงนี้ นะ สามชั่วโมงนี้ แอปนี้ ใช้ไปทั้งหมด หนึ่งจุดหนึ่งกิก อ่า เดี๋ยว ลองกด หกชั่วโมง อ่า หกชั่วโมง แอปนี้ก็ใช้ไป หนึ่งจุดหนึ่งกิก เช่นเดิมนะครับ แต่จะมีบางแอปที่เปลี่ยนนะครับ จะมีบางแอปที่เปลี่ยนไปนะครับว่า ใช้ไปเท่าไหร่นะครับ หนึ่งวัน อย่างนี้นะครับ เราก็สามารถกดดูได้นะครับ พอเรากดมาปุ๊บ ไม่ใช่ว่า สามชั่วโมง หกชั่วโมง สิบสองชั่วโมง หนึ่งวัน อ่า เอาตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วเรามาดูนะครับว่าแอปไหน นะครับ มันกินแรมเยอะมากเกินไปนะครับ แบบนี้ อันนี้ Facebook อันนี้ระบบนะครับ อันนี้คือเป็นแอปของระบบนะครับ อ่า เราไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับมันนะครับ เพื่อนๆหาดูว่านะครับนายช่างจนให้สังเกตดูว่า อ่า แอปที่เราดาวน์โหลดมา อย่างเช่นแอปเกมนะครับ แอปเพิ่มประสิทธิภาพมือถือ แอปล้างข้อมูลมือถือ แอปสแกนไวรัสนะครับ พวกนี้นะครับ นายช่างจนไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำแอปพวกนี้เลยนะครับ การล้างมือถือ การ ล้าง ไวรัสนะครับ ถ้าเราอยากจะใช้แอปพวกนั้นจริงๆนะครับ เพื่อนๆโหลดมานะครับ โหลดมาเสร็จปุ๊บ เพื่อนๆสแกนมือถือให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ สแกนเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆลบแอปนั้นทิ้งทันทีนะครับ ทำไมต้องลบแอปนะครับ นายช่างจนพูดไปหลายคลิปนะครับ เมื่อไหร่ที่แอปพวกนั้นดาวน์โหลดลงเครื่องของเรานะครับ ดาวน์โหลดลงเครื่องของเราเสร็จปุ๊บนะครับ เราสแกนเสร็จปุ๊บ เราไม่ลบออก แอปพวกนั้นกินแรมนะครับ แอปพวกนั้นจะกินแรมคือจะรันตัวเองอยู่ข้างหลังตลอดเวลานะครับ รันอยู่ตลอดเวลาเพื่อหาไวรัสนะครับ เจอไวรัสหรือไม่เจอไม่รู้นะครับ รันอยู่อย่างนั้นนะครับ รันหนักด้วยนะครับ แอปพวกนั้นนะครับ เพื่อนๆเราก็ลองสังเกตได้นะครับ ไม่ใช่ว่านายช่างจน พูดมั่วนะครับ เพื่อนๆลองนะครับ เอามือถือสองเครื่องนะครับ เครื่องหนึ่งไม่ไม่ดาวน์โหลด แอปสแกนไวรัส ไม่ดาวน์โหลดแอปล้างข้อมูล cache ไม่ดาวน์โหลดแอป เพิ่มประสิทธิภาพนะครับ กับ เครื่องที่ดาวน์โหลดนะครับ เอามาวางแล้วใช้ ใช้ลองดูนะครับ แอปเครื่องที่ไม่ดาวน์โหลดแอปจะใช้งานได้ดีกว่านะครับ จะอยู่ได้นานกว่า อ่าจะไม่อิดอิดออดออดเหมือนเครื่องที่ดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ ถ้าจะใช้จริงๆ ดาวน์โหลดมานะครับ โหลดมาปุ๊บสแกนปั๊บนะครับ สแกนเรียบร้อยลบทิ้ง โอเค อย่างนั้นใช้ได้นะครับ อ่ะเพื่อนๆก็มาดูตรงนี้นั่นเองนะครับ ถ้ามีแอปไหน ที่มันแปลกปลอมที่เรา ไม่คุ้นชินหรือ เป็นแอปที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ไม่ใช่แอประบบนะครับ ไม่ใช่เฟซไม่ใช่ ไลน์ นะครับ เฟซ ไลน์ นี้ ก็กิน แรมเช่นเดียวกันนะครับ แต่เราก็จำเป็นต้องใช้นะครับ บางที เราจำเป็นต้องใช้แอปพวกนี้มันก็ต้องจำเป็นต้องรันตลอดเวลานะครับ เพื่อนๆอยากลบก็ได้ ไม่อยากลบก็ได้นะครับ ลบยังไง อ้าว ลบยังไง อันนี้คือวิธีตรวจเช็คนะครับ อันนี้คือวิธีตรวจเช็ค อ่า เช็คว่าแอปไหนกินแรม อ้าว เราจำแอปนั้นไว้นะครับ พอเราจำไว้แล้วนะครับ เราจะลบแอปนั้นแหละ อ่า เราจะลบอย่างไรนะครับ บางคนนะครับ บางรุ่นนะครับ กดค้างไว้ที่แอปนะครับ แล้วมันจะมีคำว่าถอนการติดตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้แบบครอบคลุมไปเลยนะครับ ทุกๆรุ่นไปเลย ไปที่การตั้งค่านะครับนายจุนจะบอกให้นะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่า แล้วเพื่อนๆมาที่คำว่าแอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชัน นี่ แล้วก็มาที่คำว่าแอปอีกรอบนึง อ่า แล้วเพื่อนๆก็มาหาเลยนะครับ เมื่อเมื่อกี้เราจำว่าเราจะลบแอปไหนนะครับ เพื่อนๆเลือกตามนี้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เจอปุ๊บนะครับ อ่า กดที่แอปนั้นแล้วถอนการติดตั้งไป ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ล้าง cache มันก่อนนะครับ ล้างไฟล์ขยะมันก่อนที่มันก่อขึ้นในมือถือของเราก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าลบแค่แอปไปแล้ว แต่ไฟล์ขยะมันยังทิ้งไว้อยู่นะครับ มันยังเอาไฟล์ขยะทิ้งไว้ในเครื่องเราอยู่นะครับ เราล้างไฟล์ขยะไปด้วยเลยนะครับ เพื่อนๆก็มาที่ ที่เก็บข้อมูลตรงนี้ อ่า เห็นไหมครับ แอปนี้มีไฟล์ขยะที่ก่อขึ้น ในเครื่องของเรานะครับล้างไฟล์ขยะไปด้วยนะครับ จะไม่มีขยะของแอปนั้นหลงเหลือไว้ในมือถือของเรานั่นเองนะครับ กดที่ล้าง cache ตรงนี้นะครับล้างไฟล์ขยะนะครับปุ๊บอ่าขยะหายไปหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องเก็บขยะไว้ในมือถือของเราหรอกมันรกรุงรังนะครับ แล้วเพื่อนๆก็กด back กลับไป แล้วก็กด ถอนการติดตั้งแบบนี้นะครับ ก็จะไปหมด ทั้งขยะที่ก่อขึ้นจากแอป และก็ตัวแอปนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่จะช่วยให้มือถือของเรา นะครับกลับมาเร็วและแรง มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ บางคนนะครับอาจจะคิดว่า เป็นที่มือถือของเราหรือเปล่านะครับ เข้าร้านร้านร้านลงโปรแกรมให้ใหม่ โอ้เร็วเหมือนเดิมนะครับ พอเร็วปุ๊บกลับมาดาวน์โหลดแอปนั้นปั๊บนะครับ เครื่องช้าเหมือนเดิม นั่นเองนะครับ ก็คือแก้ไขปัญหาผิดจุดนั่นเองนะครับ เราต้องแก้จากตรงนี้ไปก่อนนะครับ แก้ว่ามีแอปไหนหรือเปล่านะครับ แล้วลองลบลบแอปนั้นดูนะครับ แล้วลองใช้งานดูถ้ามันหายโอเค แสดงว่าเป็นที่แอปนี้แหละ กินแรมเยอะทำให้มือถือของเราช้านั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นายช่างจนหยิบมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีข้อสงสัยแบบไหนนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ หรือจะส่งเป็นคลิปวิดีโอนะครับ บรรยายไปว่ามือถือเป็นแบบนี้ อาการแบบนี้แก้ไขยังไงนะครับ ส่งไปให้นะครับนายช่างจนที่ Facebook Fanpage นะครับ ส่งเป็น คลิปนะครับไปทาง Messenger ที่ Facebook Fanpage นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะ พยายามไปตอบให้นะครับ บางทีอาจจะตอบช้าขอประทานอภัยจริงๆนะครับนายช่างจนพูดไว้เสมอนะครับ บางทีมีข้อความเยอะมากนะครับนายช่างจนตอบไม่ทันนะครับ แล้วนายช่างจนก็ทำงานอย่างอื่นด้วยนะครับ นายช่างจนก็ตอบแล้วก็มี แล้วก็มีคนที่ช่วยตอบให้นะครับ บางทีมันเยอะจริงๆนะครับ บางคนอาจจะ สองสาม วันนะครับ หรือ หนึ่ง อาทิตย์ก็มีนะครับ ที่จะเข้าไปตอบให้ก็จะพยายามตอบนะครับ มันเยอะจริงๆนะครับ แต่จะพยายามตอบให้ทุกคนนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ